เข้ามึงซะเลย เอาไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย เข้ามาแบบเดี๋ยวโดยบังเอิญ กูเพิ่งเข้าแล้วก็ <coughs> ก็กดเริ่มเลยงั้นเลย อะไรกัน สมจริง ไม่รู้จักกันแต่เล่นด้วยกันสมจริง ต้องเปิดไมค์ด้วยไหมเนี่ย โอ้แหลกกระตุกมาก มันกระตุกเพราะอัดคลิปแน่เลย อ๋อต้องเปิดนี่เหรอ
เออ ตี กันหนึ่ง
ฮัลโหลครับ
แหลก แหลกสุดๆ
เด็กมากเลย
อืม แล้วผมก็แหลกว่ะ
เปิดมาแหลก
อันนี้พวกพวกพวกพี่เล่นกันนานยังครับ
มาถึงแล้ว
เออไม่ใช่พี่เป็นน้อง
ผมผมอายุสิบผมอายุสิบสอง
ฮะ
ผมอายุสิบสอง
เสียงผู้ใหญ่
เฮ้ย จริงๆ
Wow!
ผมอายุสิบสองพวกพี่เล่นกันนานยังครับ
อืม
เมื่อกี้ผมเห็นในแชทแต่ผมเลยกดเข้ามา
ก็เหมือนกัน
Okay.
เออ ไอ้
ใครเป็นหัวโดดอะครับ
ทดสอบดูเหรอ เมื่อหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
พี่ เองพี่เอง
เพราะว่า
แบ็คเอา
เห็นตัวของโคตรอยู่สีแดงจ้า
โอ้โห
เออง่าย
แสบตาแสบตากับภาพมาก
กราฟิกโคตรสูง หมด
ไม่ผมปรับโล
ต่อจนหมดวิจิต
ผม ผมปรับโล ผมปรับกากสุด
ผมปรับพาร์ทเลย
โทรศัพท์ผมกาก
ตัวนั้นตัวนั้นจริงนะ ออนรับ
เออหมายความว่าไงผมผมผมโดนตัดล่ม
เฮ้ยมีศัตรูมีศัตรูกี่
มันมันมันเป็นแค่บอทครับอย่าคิดมาก มันเป็นแค่บอทครับอย่าเพิ่งคิดมาก
รีบไปไป
ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่
กูซอน
อือหือเสียงระเบิดดังสนั่น
ไอ้สโนว์บอร์ดขอ
บาเลตเกิดก่อนจังหวะนี้บาเลตละ
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. Reloading. Cover me.
มันเป็นบอทครับพี่พี่อย่าเพิ่งกังวลครับ
ผมไม่ใช่บอผู้เล่นเลย
มันบอทครับ
นั่นเรียกว่าบอท ขอขอโอ้โหขอ
ระวังมีตัวมีตัว
ไม่ขอจุลิ ไม่ขโมย
มีฮอด้วยฮออยู่บนอยู่ฮออยู่ข้างบน
อ่ะอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอา
ไปหาฮอสักหน่อยดีกว่า
คนมีคนกระโดดโดดเลย ผมใช้อันนั้นนะไอ้สตาร์ คนนะเว้ย
โอ้ยโอ้ยผมโดนยิงว่ะ โอ้ย <laughs> บอทยิงผมอะ
มันจะบอดตรงนี้เนี่ยไป
<laughs> หยอกครับหยอกผมรู้ว่ามีคนมีคนผมไปหาคุณภูมิก่อน
ตาย
ใช่ไหมอ่านว่าภูมิไหมเนี่ย
คอยนะไม่ มันหนึ่งช่วยด้วยไม่จะ
<laughs> เบอร์หนึ่ง
ไม่ว่าไม่ว่า
กลายเป็นกล่อง
เพื่อเพื่อฮอบอินหัว
กลายเป็นกล่องไปแล้ว
อินเลยอินเลยปุ๊บปุ๊บ
Engaging the enemy.
มือหนึ่ง เก็บรถไถก่อน
โอเคครับโอเค
มีปืนไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ เดี๋ยวนะชุบชีวิตโอเคต้องโทรก่อน ตุติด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 
The airdrop is coming.
แอร์ได้ไหมเนี่ย จะสอบก่อน
เดี๋ยว โอ้ อะไรครับเนี่ย
ได้หมดทุกที่จะรอดเหรอ
อ้าวปืนพกยิงเขาไม่ตายอ่ะ
มันต้องยิงหัวจะก่อเตะ
ไอเบอร์สี่นะ เบอร์สี่แม่งมาเล่นคนเดียวกู
อ๋อเจอละ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อือหือ
อันนี้อันนี้อันนี้ใครพูดครับขอขอขอปลายสายหน่อยครับ
สี่ครับเบอร์
เบอร์อะไรนะครับ
สี่ครับ
อ๋อเบอร์สี่อ๋อครับ อืม ตอนนี้เบอร์สี่อยู่ไหนนี่
ครับ ผมเหมือนขับรถอยู่ครับ ขับไม่ถูก
อ๋ออ๋อเขาเขาขับรถห้ามพูดคุยนะครับผมห้ามคุยโทรศัพท์
ไปซ้ายเกียร์ครับเกียร์
<laughs> เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถ ใช่พี่หรือเปล่าเอ่ยเออใช่ด้วย
ใช่ครับ ว้าวคน
ไม่มีสไนเลยอ่ะผมเครียด <laughs> ผมเครียด ผมอยากตานนะ โอ้สไน
The airdrop is coming.
ผมรู้สึกว่าสไนในโหมด บี อาร์ มันเล็งเร็วกว่าในโหมด เอ็ม พี อ่ะ
ใช่
แต่ก็ยิงเบากว่าด้วย พี่ระวังแมงปอบินผ่าน
อ๋อ
พี่จะทิ้ง
พอ
พี่จะทิ้งเบอร์สามไว้งั้นเหรอ
โอ้
<laughs>
อยู่ไหนอยู่ไหน
แมงปอ
อ๋อเบอร์สาม
อ้าวเบอร์สามเป็นไรอ่ะ โอเคครับ
ไปเลยไปเลย
Engaging the enemy. Enemy down.
โอ้ย
เหลือจะเชื่อ โอ้เกาะแตก
เอา
รู้สึกว่าผมจะตายในอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นาน
The airdrop is coming.
อุ้ยเข้ามา
เฮ้ย อ๋อจอด
ฮะเอ้ยเสียงรถแล้วพอ
โอ้เขาปืนดีกว่า